มาครับมื้อนี้เฮาขาหมูครับ
พี่ตีพี่ตี
มื้อนี้
พี่ตี
เซฟเซฟเซฟ
อืม
โอ้บ่น่ารักเลยเซฟมื้อนี้ไหม
ครับผมขอบคุณครับมาครับมา
มือครัวครับมื้อนี้ เซฟไทยครับ
บ่วางมือ
<laughs> เซฟบ่ว่างว่าซั่น
เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปอยู่ไอ้เดี๋ยวไปหยอมจักบาทก่อน
ฮะ ไปเฮ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ พอดี เขาอยากคึดอยากอันกินหมูครับผม
โอ้ยกินหมู
อยากกินหมูกับ
นี่
วันวันศุกร์เนาะ
มันสุก
ผมมีแต่
มา
กินกินแบบสุกๆเด้
โอ้ยบ่กล้าคือกันครับ
เออบ่กล้ากินดิบเนาะ
บ่กล้ากินดิบครับเอาไว้มากินกินสุก
อ่ะ อ่า มา ลูกอีสานก็มาบัดนี้
ครับผม
โอ้ไฟแอมเบอร์แลนด์ ไฟแอมเบอร์แลนด์
ดีใจดีใจเจอกันอีกแล้วมื้อนี้
เออเจอกันอีกแล้วครับ
ครับผม
เป็นว่าแบบ
มี
ได้การที่เก่าอีกแล้ว
แสบๆเนาะ
เอ่อ
ครับผม
ม่วนโฮเซลเลยเฮามื้อนี้
ฟังเพลงเรื่องหน่อยเปิดเพลงแบบม่วนๆ
เพราะว่าเป็น อืม
อืม
บรรยากาศดีๆเลยแหละ
แมนครับแมน
เอาน้ำใส่อีกเด้อ
วันหยุด เดี๋ยวเพิ่นสิ
เดี๋ยวเอาเซ็ตเซ็ตอันนี้
ตัดแต่เพิ่นรอบก่อนเพิ่น
อืม
ปาดหินอยู่มีหินอยู่แหละ
นี่ครับ มื้อนี้เขามีหมูครับมื้อนี้หมูน้อยครับผม
น้ำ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 
จ้าจ้าจ้า
ถือไปรถเฮ้ยถือไปรถจึงตั้งไม่เขาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
เอาทีละน้อยก่อน
อ่ะ
ลงทาง
จ้า
บ่ให้เห็นนะครับอันนี้มันเป็นบาดตาบาดใจ
โอ้
โบรักแสดงใจ
โอ้หูหูหู
อ่าใส่สองขอด สองขอดเขากับมาครับ อืมตั้งซื้อกันตั้งซื้อทั่วที่ทั่วแดนเว้ย
นี่ฟังก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวย่อย่อย่อนี่ไปเลยเพื่อน นี่เขาว่านี่
เอาไปเลยเอาไปเล่น
นี่
ขวด
ห่อนได้หรอ
หาหมูควายไม่ผัวอยู่
หามห่อน เทไทยได้มันห่อนห่อนห่อนมือห่อน
โควิดเขามาหาบ่ได้เลยช่วงนี้
ห่อนบ่เฮ้ย ห่อนกับบ้างตัวเออ
อยู่ไปหันละ
เมื่อสอดเด็ดครับบ่าวพันเอาตีนห้องนี่มาหันนี่โอ้เก่งแท้ว่าว่าซักไม้ใส่เนาะ
เอือนต้องไปกันนะเออเรียนไปกัน
มันหล่มลงมาเสีย ว่าสิเคลียร์เสีไฟเข้าบ้านละ
เออสอดเด็ด สอดเด็ดลืมทายเอาหันนี่
ลาลงไปด้วยพี่ลงไป
อืม นำโดยเซฟไซครับเมื่อนี้
หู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 เออ
อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยครับ ขาวจนพูนเลยโอ้
โอ้ย ได้มือสมังมาครับผม
มือสมังมาเว้ย
ว้าย
ใส่มือสมังไหม
เบิด เบิดบ้าน
ครับผมแต่ก็ channel ก็แล้วครับ
นอกยอนี่
โอ้เอิญซาแนลเอิญซาแนลอืม
นักอยู่จักโล
ปูลงไปแต่ปูลงไปทางนั้นไหม
ประมาณบ่
ปูลง
ประมาณยี่บ่ถึงยี่สิบอ่ะ
บอบอประมาณสิบห้าโล
มันวะเว้ยมันออกไปตัว
ประมาณประมาณนี้แหละ
อืม
ไหวสิบห้าโลมันกินกันถึงผู้ละโลเลย อืม
นี่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าคนก็ยังหลาย
บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดเห็นเข้าจะโดดแล้ว
ปัดหัวให้ อ้ายใหม่นั่นเออ
เออปาดหัวก่อน
อยากหัว
โอ้โหมีดไหมเบิ้ง
หาง
<coughs> มาพี่น้องมาดิเฮ็ดหยังมาดิเอาออดเอเลงหมดเลยเอา อันนี้ก็ได้
ผมสิด้วนครับ
จับตะก้อนไปตัดเอาเว้ย
เอายังได้อยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หางบ่ขู่คนเลยตัวนี้
คอตกเสๆได้บัดนี้ เฮ็ดหยังเซฟ
ตำเครื่องปรุงครับ
มียังไง
พวกข้าจะให้
โอ้ขาตะไคร้มา
กากหมูกากหมู
โอ้ย มันถูกกว่าเฮ้ย
อันเทลงหมอนไอ้
ไหนบ้างกันนะ
เออกับแจม เอาว่างไว้นี่เลย กับแจม
โอ้ถูกอยู่ตัวเนี่ย อยู่แล้ว
ทุกคน
อืม อืม
ระวังเด็กๆอันจัดการ
นี่ครับ เซฟเซฟยังเซฟ
พาเอาล้วนล้วน
ล้วนบ่ล้วนให้สูงเลยเด้อ
โอ้ยถูกอยู่แล้ว
กูรับตำใหม่ให้เขา
อืม
อันติดจังหน่อยบ่
เว้ยพริกตัวอย่างพริก
เรื่องอะไร
พริกไม่อยากหัวแล้วพริก
เนื้ออันติดดูจังหน่อยบ่
อืม ยัง งูตอนเงางอกอยู่มึงเห็นไหมตาหวานตาสมมีบ่
บ่มีหยัง
แปะ พริกไปเพื่อน
ไม่นะไม่ใส่ซุป
เอาเลยเอา
ไปเอ็มเบลนครับกินหอดอูหักเสียได้ครับนี่
อืมพยายามแบบ
อะไรไม่ได้เป็นไงเนี่ยยังไง
อืม
นี่ต้องสิ่งสายเขา
อืมพยายามมา
รถโลรถบุรีตัวนี้
เอาเรื่อยๆครับมื้อนี้
พอดีเนาะ
อะไรอะไร
บ่มันบ่หยังเนาะ
อืม
มันบ่เสียอันนี้
เบิ้งเขาปรุงแล้วพุ่น
โอ้ฟิวโอ้ย โอ้
เออบ่ทันเลยมึงอ่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปาดปาดนั่นบ่เซฟ
แล้วแล้ว
กูหูแล้วถือว่าแกงหน่อไม้แซ่บว่านอยู่บ่แกงหน่อไม้
ไม่น้ำปลาปลา โอ้ยอย่างใหม่คือกัน
ไอ้บุญสดเอาสดเอาเนาะ
อืมโกโก้
พอละเชฟ
ผงชูรสหลายก็แซ่บแล้วเว้ย
อืม
ส่วน
มือขันรถ
ส่วนส่วนไม่นี่เป็นไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นสอนสอนมาแล้วพุ่นทับปีมาแล้วพุ่น เฮ้ยเห็นเอียงก่อนนั่นได้เซฟกันเลย
โอ้
อืม
คือบ่เอามือโลด
บ่ อืม
มือจับใส่ดูแล้วเนาะ
เอา ใส่ตะไคร้พร้อมบ่
โอ้ยแต่ตะไคร้พร้อมเด้
โอ้สิใส่นั่นบ่
สูตรไผสูตรมันนี่อันนี้แต่ว่า
ล้วนล้วนล้วน ล้วนกับแก้มก่อนย่างก็ต่างหาก
อืม
เจียวน้ำมันมันมื้ออื่นมาสิเอากากมันมากินที่นี่
คงเกลียด คุยใส่บ่ได้แล้วล่ะเพราะว่าปรุงไปแล้ว
คือจะเจียวน้ำมันเลยจะหนังแบบมันสั่นๆเลย
อืม
เนาะลองมือ
เอาไหม
บ่ได้ขี่ข้างเคียงออกแล้วบัดนี้
ไม่เอา อะไรก็
ข้างเลยไหมเอาขึ้นข้างถึงตะแกรงเลย
ว่าข้างไปด้วย
ได้ได้ห่อนนี่ก็เอา
ได้กัน
มา
มันก็พริกหน่อยนึง
อันนี้เขาปิ้งตับครับ
หน่อยหอมอยู่
ข้างถึงตะแกรงเลย
เขาก็ว่าขึ้นอีกวะ เดี๋ยวนะ
บ่เฮ็ดพะโล้คือเจ้าหรอก
เอาขึ้นอีก
เขาเป็นแบบ
เดี๋ยวนะ
เอาพ่อ
นี่แหละแบบ
โทษด้วยครับ
หอม
โทษนะโทษนะ
หลายฝรั่งข้างเลยไหม
ไปหน่อยนึงเจ้าน่าจะสอง
เออนั่นละ
แซ่บ
เออน่ะได้การแล้วนี่
สายฝรั่งเลยนี่บาร์บีคิวเราก็เฮ็ดกันไปน้ำเรื่อยๆซอสไปน้ำ
นี่ไหม เขาย่างได้บ่
เอาหอมซื่อๆบ่ได้เอาแบบไห้งากๆใส่แต่เกลือก็ได้
ย่างได้เนาะกินไปน้ำกันได้เนาะ
เนื้อเรียบร้อยเบิดละ
นี่ไหม
ใส่แต่เกลือ
มันก็ใส่
ย่างไปเออแมน
ก็แซ่บพอดีตำแก้วเขา
โอ้อันอันนี้ไอ้นายมักนี่
บ่เอาเลยเอาเลยไอ้บ่
หนังขี้หาดบ่เขาเอิ้น
มันนายขี้หาดแล้วจ้ะ
หนังหีหมูบ่
ตัวเดียวอันเดียวเนาะ
นี่เนี่ยเป็นหำ
เอา ใส่เลยครับ
โอ้ยปาดออกเนี้ยนั่นหัวใจ
ป่าแล้วป่าแล้วป่าแล้วเขาป่าแล้ว
หัวใจ
อืมมีใครว่าโซ่ในมอนมอน
เฮ้ยปวดธรรมดาเยาะเยาะอย่างเดียวเด่นพ่น
เออแซ่บเลยนั่นน่ะ
ไม่ลืมไปย้อนลงให้หน่อย
เออพ่นเยาะอ่ะเต็บใส่ก็อยากเยาะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
บ่บ่ได้ใช้เงินลืมข้าว
พ่นนะ
เรียกว่าโอ้แม่น
แพ้เลย เอาท่านแพ้ตัวนี้โอ้แพ้แล้ว
เพื่อใส่ปะใส่ YouCut
โอ้ท่านแพ้ตัวนี้
แทงออกก็ซื้อเรื่องแทงเลือดออกแพ้กัน
เอาแพ้แพ้แพ้ไหมเอิ้นแพ้เลย มาครับตำแก้วครับบัดนี้ กับแจ่ม
ครับแก้มสู่ใจ
ข้านี่
เออ
กินเบียร์อีกเด้อมึง
เขาถามข่าวไอ้บัน ถึงบ้านอีก
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างด้ากันครับ
บอกพูดถึงว่าเกินจังน้อยแน่นะกินดูไปกินไรใส่พิซอด
แมนทำได้ หักแข้งกันดีแล้ว
ไปอยู่ใส่มัน
ว่าอายุบ้านนี่
เนียนบ่
ที่หอดเขาเห็นในคลิปไอ้เบา
อยู่บ้านตลอดแต่ข้านู่น นี่
อย่างนี้ประกันไม่ใส่
เอ้า
เนี่ยไม่พูดเขาปั่นให้
เอ้า
มันไงมันไงตีแห้งไงตีแห้งมันไง
ติดการเลย
โอ้เพื่อน
เหมือนนั้นสุดยอดเลยว่ะ
รอพูดตากไว้วัน
ออกอยู่ว่ะเอิ้น ยีตึกออกอยู่ว่ะ
ตากเพิ่นกำลังล่างใส่ครับผมเป็นชาแนลครับ
เอิ้นแสดงว่ากำลังตากใส่
ไอ้บ้าวใส่เขาล่องมาหรือเปล่า
ในการเลยนี่ โอ้หมดแล้วให้เพื่อน
เจ้าสุดยอดอยู่แล้ว
มันเริ่มไปมันโตแล้วนี่เบิ่งทรงนี่
เที่ยวไปหน้ามึงจะ
มาครับบัดนี้แล้วแล้ว
ต้องหกสิบ
เอาถ้วยเฮาอีเส
รถช่างใจเย็น
ถวยใส่มาเพื่อน
แรกแล้วบ่
คันสีดำ
มาทักใส่แล้วว่าท่าน
โอ้เบิดที่นั่น
เอิ้นแสนล ไม่ได้ทักโดนบ่
ๆก็เป็นบักหลง
ไปมาแล้วบ่ โอ้เริ่มบ่ไปแล้วมองไงมึงเนี่ยเป็นยางแล้วมึงเนี่ยไปยางแล้ว
นึงว่าปั่นจักรยานเอาเนี่ยเลยเนาะบัด
ตอนเข้ามาที่ตามมาแล้วมันอยู่ทางขึ้นใจ
ครับ
ขี่กันเลยนะ
ว่ามานี่กี่พี่นู้
พี่พี่หนูมามานี่ พี่หนูขาวพี่หนูไปแล้ว
เออเออเขาถือว่าเก็บมันเฮ้ย
เปิดเพลงนี้
มาครับ
อ้าวยก
ได้แล้ว
เออรู้อย่างกัน
เสร็จแล้วครับปัดดิเดี๋ยวครับ
อืม
สีแบ่งเป็นสองถ้วยครับ
ในการอะไรไม่ร้อนเหรอใช่ไหม
นั้นแล้ว
อืม
เอา
มัดไปอยู่อ่ะ
ให้น้องไม้ถ้วยนึงครับ
เออเออของผมบ่หลายอะไรดอกไปทั้งมุนหลาย
เอามา
มามาจ้ะ
บอกสมิมันคุยนะสมิมันคุยได้
อืมอืม
มันบ่ผิดขนาดนั้นหรอก
บ่เผ็ดบ่เผ็ด ของผมมีไส้นี่เลย
ใส่เลยใส่คือกัน
เอาของของตัวไปเฮ็ดเอา
ว้าเฮ็ดนำกันนี่ละ
แน่จังซั่นเนี่ย
อ๋อผิดแต่ว่าถ้าตอนใส่บักนาวตอนใส่ไหนสิ
เฮ้ยคนมาของสุรสเยอะคือกันก็หมาย
อันนี้แห้งหลาย
บ่เป็นหยังอันนี้
แก้วสุกแก้วขมผมบ่แม่ง
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นกินแก้วอันอันส้ม
ผมยุ่งเทพกินพวกของผมบ่เป็น
นี่จะไปไปกักตัวใช่ไหม
ไปมื้อนี้เขาก็ให้เนาะ ไปกันไปกันนี่
ดูหลังหรอ
เอิ้นมาแม่เนาะโอ้โหลืมคือหอดได้คู่เนาะของแท้เลย
หลังออกมันขนาด
ตัวก็สร้างว่าเนาะ
ผ่านแดงเดี๋ยวผ่านเขียดได้ไปทำอะไรเบา
ตัวก็เบิ่งสภาพมัน
ใส่บีครับ
มันสิเฮ็ดแล้วแล้วเลยเดี๋ยวเฮาเศร้าหุ่นละ
มันเดี๋ยวปั่น
ให้มันกินได้บ่เนี่ย
น็อกแล้ว
แม่งเอ้ย
เราตั้งสองขวดไงฮะบกไปใส่อีก
บ่ใส่ดิบๆ
จากเงี้ยหมึก
เนี่ย
ไม่เลย
เอ้า
ใส่พลังว่า
เปิดเฮ็ดคลิปเลย
ไปล้างเลย
เนาะ
อืม
ต้มไปนี่ย่ำสิเนี่ย
ที่รถไถใส่ไปใส่มา
เศร้าเดี๋ยวเขาความกินเอง
บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ด
โอ้ไถพวงมาลัยมันก็อ่อนเนาะ
โอ้ มั่วว่าสั่น ที่รถไถมั่วมู่เฉยอยู่ใต้แก่น
ร้านสุดยอดถึงเนาะ
เจียวครับเจียวทีแซ่บ
อะไรขี่รถมานั่นจะต้องให้นอนอย่างนี้
แกปะโค้งโค้งโค้งซื้อไปแล้วเนาะ
ไปเอิ้นไปครับมา
โค้งมันอันตรายสันมาว่ะ
โอ้ไก่ตัน
กูเนี่ยมันดอกมันก็กำแพงวัด
สวนยางมันหุ่นนอนนานหุ่น
ใส่หอมไปครับ
นอนเลี้ยงกล้วยอยู่หุ่น
เดี๋ยวว่างนี่บัดนี้เขาจะมาซอยนี่บัด
เอาอันอันเอาอัน
บ่ได้พักจักมือเด่นแต่แก
นี่ครับแล้วแล้วครับ
มาคนมันเฮา
มาครับนี่โอ้
อยู่บ่ตี
ไอ้เงินจัดให้เลยมื้อนี้
วานผมเลย
เนาะ ยอดเลยโอ้
เวลาใส่มันต้องเฮ็ด
สุกแล้วสุกแล้วนี่โอ้ เดี๋ยวในสุกออกก่อนครับ
วางสันนอกบ้าน
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวแล้วสุกแล้ว
โอ้ยนี่นี่
ย่างเลยน้องย่างเลยไหน นี่ครับ
ว่าด่าเขาบ่ล่างใส่ดอกเขาล่างกับพ่อแล้วเอาใส่ผิด
เรียบร้อยแล้วครับนี่
อันนี้
ย่าง
เอ้ยแก้วผมไปตีทับกันนะอืม แก้วผม
โอ้
อันนี้ผมชิมกันเด้อ อันนี้ครับมา ผมก็เนาะเดี๋ยวผม
ครับ
แต่ของเสียบไส้เมื่อกี้โหดเลยของเสียบไส้ล้วน
ผมก็ได้
แซ่บอีหลี
สมเลยนะ
เอาเมื่อไงให้
สมได้ปะ
เอาไปหาคุณนะ
สมได้มันสมธรรมดา
จะเบรกนะ
สมสมเนี่ยสมสองเดือนสมสม
มาพันนะ
ห่อจังหน่อยครับ
โอ้
ชิมเลย
การห่อว่ะจักว่าซีมอย่างนี้นี่
นี่จานนึงขึ้นมัน
ตับเลยครับตับจะสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วครับ
ที่สมครับเนาะ
อืม
โอ้สมเจ้า
จะบอกว่าสมสม
ตาม
สมเลยครับ
เป็นไงคือฮือฮือฮืออยู่ย่ำคือเอา
เดี๋ยวเอาอีกจะข้ามกัน
เป็นไงวุ้สมสม
มาเดี๋ยว
อันนี้ของผมของผม
เอา
เอาลุยซัน
เอาลุยซันเข้าไป
อันนี้
โอ้
ใกล้ๆตับ เป็นโคกบีครับ เอาสม
เข้าไป
โอ้ยจิ้มมือซื้อบุได้คุย
เป็นไง
นี่ก็ส่งของพี่รอ
แซ่บทั้งสอง
นะเดี๋ยวตัวซิมแก้วอะไรก่อนให้
เขียดเขียดมาเยี่ยม
เขียดห่าง ตามหอดแก้มคน
แต่อันนี้ไหมอันนี้ไหมแซ่บอีหลีนี่
อืมเดี๋ยวนี้ได้การนี่
เสียบไส้เด้
บริษัทบ่เบิดเด้อืม
อันไหนแซ่บกว่าหมูอยู่นี่ใส่ตับ
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวเอารถ
ตับ
หลาย
ตับหน่อยก็แซ่บเนาะที่นี่นะ
อ่ะ
มีเดียมมีเดียมครับผม
อย่างมีเดียม
แก้วขมใช่
นี่แก้วขม
มีพริกบ่นี่
บักพริกบักพริกขาว
พริกขาวบ่
อืม
อาจจะฝังโตมาได้นี่ครับ
ฝังโตถูกต้อง
นี่ดูจะภูเขาข้างล่าง
เป็นไงเขาทามันเรือบ่ นั่นละเขา
เนื้อหวานแซ่บ
อ่า ลองซิมแก้วนี่บ่
มันต้องเป็นเนื้อแบบโอ้
ต้องเป็นทางทางคุณ
มืออื่นมาที่นี่
ต้องใช้ดอก
อันนี้จะเป็นหัวใจครับนี่
เออหัวใจหัวใจนี่หัวใจ
โอ้โหวางไว้รถ
ใส่รถมันข้าวเดียว
คนมีหัวใจได้ครับ
เออคนมีหัวใจ
นี่ยังอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นม้ามเนาะพวกแบบ
หม่ามห้างตับคือเก่าตัวนั้น
ตับ
สลังสลัง
ตับตับไป ควรหาแต่ตับอย่างเดียว
หาที่จำไม่เห็น
ยังไงเฮ้ย
คนไทยหลัง
มาคุยกันครับผมกินนะ
อ่า
เมื่อกี้มันแข็งหมดแล้วถูกแก้วหวานอยู่เมื่อไหร่
เจ้าขม
แก้วขมอันนี้
โอ้แต่ว่าผมซื้อรถหลายเลย
ผมจะไหลห่วย
เติมเติมเลย
เติมเติมเอา
ต้องเสียบความ
แมน
กรอบมาก
ยัดใส่ยัดใส่
เลียมือไปเลย
เอารถยัดใส่
ตั้งเขาไป
มามามาเฮ้ย
มาซิมมาซิมเฮ้ย
โอ้ยสูอะไรบ่เนาะพริกนี่ย่านสูอะไรอยู่นี่
บ่ได้สู่พริกสู่เครื่องใน
แบบไว้ที่หลังเนาะเอาหนังเอาตับ
มาครับ มามามา
โอ้ลายกินกินบ่
พ่นพ่นเซฟได้กี้เขากี้
พูดเลยฮะ
ได้ปะ
โอ้ดูถูกหมูแท้ไปกี้เขากี้
คุยได้ครับต้องคุยได้นี่
ต้องแบบนั้นนะ
ต้องคุยกันทีได้
เงี้ยนี่นี่
ท่านโดนว่าไหวพระท่านโดนว่ามาหอดที่เราผมสมองเอากระเพาะนี่ใส่อะไร
ไอ้บ่าวกับลุยครับไอ้บ่าวครับ
บ่ว่าเด็กๆเข้าไปแล้ว แก้วขมครับพี่
งานมัน
แก้วคุณนายโอเคครับผม
คุณนาย
สุดยอดเลย
นี่ต้องคุยกันที
ไม่ไอ้บ่าวอันแก้วบอลมีแห้งเนี่ย
ผักหอมเบิร์ด
ไม่การที่ท
ต้องไปรักผักหอม
ำเสียบทั้งสองแก้วครับผมไม่การไม่การ
ลองกันนี้เลย
แต่แก้วขมนี่สิหวานอำลำไปน้ำกัดเนาะสู้รสหลายบ่เรื่องอะไร
อืมใช่
เมืองรสดิ
อืมอืมต้องแพงสุดเลย
บ่แพงสุรสเนาะ
แซ่บเลยว่ะ
ใส่พริกไปหั่นตวดเดี๋ยวไปเก็บอีกครับบักพริกแซ่บอยู่หอมอยู่
ตอบนะตอบนะ
อันนี้เชฟ
ใส่กี่นึงเลยแต่ว่า
อ่ะเชฟเดี๋ยวนายถ้วยไปเพิ่มไฟมากครับ
ผมมาครับ
เขาไม่กินเลย
เป็นเมื่อกี้ครับ
ได้ไปกินหมูกระทะมาแต่
เฮ้ย
โทรไปหามันกินหมาบามเลย
โอ้จะมาใกล้ๆเนาะเอิ้นมันไหลดอกกินไปเลย
ไปหรอกรถเจ้าสู้มัน
ปูนที่เด็ด
บรรยากาศแบบบ้านๆฮะที่เด็ดพูนของไอ้บ้าวที่เด็ด
แก้วจะเบิด
คลิปไอ้บ้าวไปเด้อท่านทางคุณครับสี่โค้ง
ที่เด็ดอยู่พี่พี่ที่เด็ดพี่
ฮะโอ้พี่เนาะ
โอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดคนละแก้วแล้วครับเด้อมันแก้วเดียวกันเด้พี่น้องเอ้ย
รังเกียจบ้านเนี่ย
บ่แม่นพี่หลายแก้วครับ
มาชนชนมา
มา มึงกับผู้ยามเขามาอีกเลย
เบิดแก้วเบิดแก้ว
มันห่อนไป
เบิดแก้วเบิดแก้ว
เฮ้ยบางขึ้นว่าตับเบิดตับอยู่ซิมึงไง
เบิดแก้วให้
ไม่หันมา
ไม่เจ้าอยู่ไส
อยู่นั่นล่ะอ่า นี่ครับ ไหนเชฟโอ้เชฟจับ
โอ้มันปั่นเขาไง
ของกี้
เอาของกี้แล้วเขาใหม่นี่
ของกี้นี่
เอาดีๆเว้ย
ผู้ใดเป็นคนขาหมูตัวนี้
ฮะ
ผู้ใดเป็นคนขา
มันไม่ให้ขา
ไผ่ผ่า
ที่รถมาใจขาดเอง
มันอกหักตายเอง
ที่เรามาใจขาดเอง
โอ้หมูอกหักเนาะ
ผู้ใดขาผู้นั้นเป็นพระเอกฮีโร่เลยเป็นผู้นำเลย
อืมถูกต้อง
พอจากผลทันสูตรอันถูกทุบน้ำ
สนับสนุนโดย
เป็นตัดไม่แบบเป็นแบบพอดีมาเลยเด้แบบไพ่ตั้งหยามาเลยเด้
อาบ่าวแดง ยี่สิบปีครับ
อันนั้นจะได้สูตรคนกันนั่น
แซ่บแซ่บครับครับผมแซ่บมาเนี่ย
ต้องบริถือกัน ของแข็งนะนะ
เพื่อครับ
ทุบ
ได้กันทีแล้ว
ด้วยกันแล้วครับ
ครับเบาเข้ามา เดี๋ยวผมปิดแล้ว ที่ตัวไปเนี่ย
แม่สั่งไหม
เข้ามาพี่ไหม
ชิมเพิ่นนั่น
บอกแม่นเขาจะปิด
ไปครับ
โอ้เมนูนี่แซ่บสุดยอดครับนานๆที่ได้กินเพื่อครับ
แม่นเพราะว่าบ่ได้กินหมูป่าโดนนะเด้
หมูผู้ใดละหมอน
หมูผม
หมูหมูหมูเพิ่น
หึ
หมูข้าเจ้า
หมูให้เยอะ
เขาให้
เขาจะเลี้ยงยังไงนะ
เรียกอยู่ปานตัว
หมูป่ามันบ่
หมูปลา ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับพอกันไหมครับผมเมื่อนี้มาพ่อลูกอีสานครับเซียว
บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่นิดนึง
อ่าครับอ่าบ่าวพันธุ์พื้นเมืองทีมงาน
แต่ก่อนติดหีเลยเรียกมาคืออยากเสียโตน้ำ
ครับ กูว่าแล้วอ่ะเออ มึงต้องเลยมันลักลอบกูอ่ะเออว่าเป็นยังครับอืมครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
แต่ก็ได้การอยู่แต่ก่อนพอเด็ดดำอยู่
อ่า
ครับผมครับผม